อ่ะคือเขาอะกางฉากไว้ให้เราละเป็นเรา request ไปคือฉากขาว แต่ว่าที่เหลือที่เราจะต้องทำคือจัดไฟ ในการทำคนเดียวก็คือ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะทุกคน โอเค
It's Construct Productions. Hey.
ไปสตูต่อ ครับ อ๋อ มาแล้วเหรอ โทษนะครับ รบกวนนิดนึง
Let's go.
โทษนะครับ ช่วยดู อุ้ย อุ้ย อยู่ๆก็คือได้แผลเลย ก็มาถึงแล้ว ไม่เอาทางการนะ
เพชรนะครับ อยู่ Create Entertainment ติดต่องานได้นะครับ
เออขายของ
ไอ จี พี อี ที ซี เอช อาร์ ไอ โอ ที ครับ ฟอลกันเยอะๆนะครับ
อ่ะก็คือยังไงนะอ่ะแต่งหน้าก่อน เริ่มรวนแล้วเนี่ยก็ปัญหา
It's Construct Productions. Hey.
เราแจ็คมาเซตผมให้ ทรงอะไรก็ไม่รู้ มา ลืม
ให้ดูนมเหรอ
ลืมลืมลืมไปว่าถืออยู่ ลืมไปว่าอัดอยู่
อ่ะล่าสุดเจ้าตัวก็คือทำเองแล้วจ้ะคุณผู้ชมได้ไหม
ได้แหละ
สามทุ่มแล้วเหลืออีกสองชั่วโมง
Let's go.
โอเค วันนี้เราเสร็จแล้วเรียบร้อยก็คือว่า
อ่าเหนื่อย
<laughs> วันนี้ผ่านพ้นไปด้วยดี
แสงมุม
ก็
ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง On Way ด้วยนะครับ นี่ขึ้นตรงนี้
ฝากหน่อยนะ เป็นกำลังใจให้เราหน่อย บ๊ายบาย เอาปิด
It's Construct Productions. Hey.